สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปกันที่ตัดเกรดโค้ช คาร์ลอส เซซ่า สอบผ่านไหม กับฟุตซอลทีมชาติไทย ช้างศึกโต้เล็กทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบสอง ได้อย่างใจหายใจคว่ำ เปิด power play ไล่ตีเสมออินโดนีเซีย สองประตูต่อสอง ในนาทีสุดท้าย ก่อนดวลจุดโทษชนะไปด้วยสกอร์รวม เจ็ดประตูต่อห้า คว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ สิบหก ไปครอง หากมองในแง่ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจ เพราะเราคว้าแชมป์พร้อมได้ตั๋วไปเล่นชิงแชมป์เอเชียได้ตามเป้าหมาย แต่พิจารณาถึงเนื้องานต้องยอมรับว่ายังมีการบ้านให้โค้ชคาร์ลอส เซซ่าที่ประเดิมงานแรก หลังได้รับการแต่งตั้งนั่งแท่นกุนซือใหญ่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์กลับไปตามแก้ต้องถามใจแฟนฟุตซอลไทยกันว่าพอใจไหมกับผลงานโค้ชชาวสเปนคนนี้ จากการสำรวจคอมเมนต์แฟนกีฬาไทยตามเพจต่างๆค่อนข้างเสียงแตก ฝั่งหนึ่งก็ว่าโอ้โหทำไมฟุตซอลไทยเล่นได้แค่นี้กับอาเซียนยังหืดจับแต่เมื่อกลั่นกรองแยกกลุ่มคนแสดงความคิดเห็นออกจากกันกลับพบว่าแฟนฟุตซอลขนานแท้ที่ได้ติดตามวงการฟุตซอลไทยมาโดยตลอดค่อนข้างพอใจกับผลงานตัวเล็กชุดนี้ เพราะถือว่าโค้ชเซซ่าและบิ๊กป้อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลรวมถึงคุณวันก้าขวัญแก้ว นายกสมาคมผู้สื่อข่าวออนไลน์ที่มีบทบาทกับวงการฟุตซอลยุคนี้มีแนวคิดสร้างเลือดใหม่กล้าเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่แฟนกีฬาอยากเห็นมานานโค้ชเซซ่าไม่ใช่หน้าใหม่แฟนฟุตซอลชาวไทยรู้จักดีกับผลงานคุมสโมสรฟรีไฟร์บลูเวฟชลบุรีกวาดห้าแชมป์ในสองปีและเป็นหนึ่งในสิบผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงตำแหน่งโค้ช ฟุตซอลยอดเยี่ยมของโลกปี สองพันยี่สิบ ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนได้สร้างทีมชาติตามสไตล์การทำทีมของเขาด้วยการเน้นเรียกนักเตะหน้าใหม่ติดทีมชุดนี้หลายคนมีเพียงตัวเก่าอย่างกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วและมูฮัมหมัดอุสมานมูซามาครองรุ่นน้องซึ่งหลายคนก็มีประสบการณ์รับใช้ทีมชาติเป็นครั้งแรกในชีวิตแม้ภาพรวมในเกมกับมาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซียสองนัดจะดูทุลักทุเลไปบ้าง แต่ต้องให้เครดิตเพื่อนร่วมชาติอาเซียนที่พัฒนาขึ้นอย่างผิดหูผิดตาด้วยเช่นกันสิ่งที่มองเห็นจากนักเตะชุดนี้ตามสายตาของผมคือมีความทุ่มเทและเรียนรู้ระบบการเล่นสี่ประตูต่อศูนย์ไม่เน้นหน้าเป้านักเตะทุกตำแหน่งหมุนเวียนทดแทนกันได้ของโค้ชเซซ่าได้ดีมากขึ้นในแต่ละเกมแทนระบบกองหน้าปักหลัก สามหนึ่ง ที่ทีมชาติไทยใช้มานานโดยเฉพาะในรอบรองกับนัดชิงเริ่มเห็นรูปแบบเข้าทำหลากหลายขึ้นการสลับทดแทนตำแหน่งยังไม่ชัดเจนแต่เริ่มมองเห็นถึงระบบคนไม่มีบอลดึงตัวประกบให้เพื่อนมีพื้นที่เลี้ยงแบกเริ่มมีให้เห็น และมันน่าจะยกระดับได้ดีขึ้นก่อนถึงซีเกมและชิงแชมป์เอเชีย ให้โอกาสเซซ่าทำงานต่อ น่าเป็นผลบวกกับทิศทางฟุตซอลทีมชาติไทย หากให้คะแนนตัดเกรดโค้ชคาร์ลอสเซซ่าในรายการชิงแชมป์อาเซียนต้องขอให้ผ่าน แต่ไม่ถึงกับเต็มสิบ ให้สัก แปด คะแนนตามที่กล่าวไปว่าให้ผ่านในแง่ของผลลัพธ์คว้าแชมป์ แต่ในช่วงกดดันหลายเกมเห็นได้ชัดว่าลูกทีมเริ่มออกอาการตื้อเจาะไม่เข้าไปเหมือนกัน หากชุดนี้ไม่มีความสามารถเฉพาะตัวของมูฮัมหมัด อุสมานมูซา ยังไม่แน่ว่าบทสรุปผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร น่าสนใจแนวทางของโค้ชเซซ่าว่าจะยังเชื่อมั่นสายเลือดใหม่ชุดนี้ หรือจะเรียกตัวเก๋าๆอายุ สามสิบ อัพ ที่เคยผ่านฟุตซอลโลกอย่าง พวกเจษฎาชูเดช จิรวัฒน์ สอนวิเชีย หรือณัฐวุฒิ มัดยะลาน มาเสริมทีมประคับประคองรุ่นน้องเพิ่มหรือเปล่า เป็นเรื่องที่แฟนช้างศึกตัวเล็กต้องรวมกันส่งแรงใจและให้กำลังใจทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ ยุคเปลี่ยนผ่าน ลุ้นกันชนิดปัสสาวะเหนียวเลยทีเดียวนะครับ กับการคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ สิบหก ของทีม ฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ ที่ดวลจุดโทษเอาชนะอินโดนีเซีย ห้า ประตูต่อสาม หลังในเวลาเสมอกันสุดระทึก สอง ประตูต่อสอง สารภาพตามตรงเลยว่าตอนที่เราถูกอีเนานำห่าง สอง ประตูต่อศูนย์ และเวลาหมดไปเรื่อยๆ ผมเริ่มถอดใจแล้ว และคิดว่าเราคงเสียแชมป์ให้อินโดแน่ๆ ต้องชูหกในหัวจิตหัวใจความเป็นนักสู้ของน้องๆนักเตะทุกคนที่ไม่ยอมถอดใจเป็นผู้แพ้ง่ายๆ ตราบใดที่เวลายังไม่หมดลง และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจนได้ในนาทีสุดท้ายของเกมเมื่อกฤษอารันสัญญาลักษณ์สกิดบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปให้ทีมชาติไทยไล่มาเป็น หนึ่งประตูต่อสอง ก่อนที่แฟนบอลในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากจะได้เฮกันสนั่นจากเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่เป็นฮีโร่ยิงตีเสมอให้ทีมใน สามสิบ วินาทีสุดท้ายชนิดหัวใจจะวายกันทั้งสนาม ถึงตอนนั้นผมมั่นใจว่ายังไงเราก็ต้องเป็นแชมป์อีกครั้งแล้วล่ะ เพราะอุตส่าห์โกงความตายลุกขึ้นจากหลุมมาสักขนาดนี้แล้ว นั่นหมายความว่าพระเจ้าคงอยากเห็นเราเป็นเจ้าตัวเล็กอาเซียนมากกว่าแข้งชวาแน่ๆ แล้วทีมฟุตซอลช้างศึกก็ทำได้จริงๆกับการเอาชนะดวลจุดโทษแบบปราศจากแรงกดดันใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่เราหลุดพ้นความเป็นความตายมาได้แล้วอย่างเหลือเชื่อ นี่คือการคว้าแชมป์อาเซียนที่เหนื่อยที่สุด และมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากที่สุดเลย ก็ว่าได้ พอเราเป็นเจ้าภาพเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆ ความจริงน่าจะชนะคู่แข่งในย่านนี้แบบสบายๆ ไม่น่าจะต้องลุ้นกันสายตัวแทบขาดขนาดนี้ โดยเฉพาะโค้ชคาร์ลอสเซซ่าตกเป็นเป้ากว่าใครเพื่อน เพราะเพิ่งเข้ามารับงานคุมทีมชาติเป็นครั้งแรก แต่รูปแบบและสไตล์การทำทีมถูกเอาไป เปรียบเทียบกับกุนซือเก่าอย่างโค้ชปูปิสอย่างเลี่ยงไม่ได้ บิ๊กป้อม อดิศักดิ์ เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทย กล่าวเปิดใจกับผมว่าเข้าใจในความรู้สึกของแฟนฟุตซอลบ้านเราที่อาจมองว่าเป็นฟุตซอลไทยก้าวไปถึงระดับโลกแล้วทำไมแค่ในย่านอาเซียนจึงแทบจะเอาไม่อยู่ ต้องเรียนตามข้อเท็จจริงเลยว่า เป้าหมายของทีมโต๊ะเล็กไทยในปีนี้เรามองถึงเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน ผู้เล่นสายเลือดใหม่เป็นหลัก ดังนั้นนักเตะชุดเดิมจากฟุตซอลโลก จึงมีชื่ออยู่ในทีมแค่หกคน ส่วนที่เหลือเป็นแข้งใหม่ป้ายแดงแทบทั้งสิ้น ยอมรับว่าเราต้องเสี่ยงที่จะใช้งานผู้เล่นยุคใหม่ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของทีมฟุตซอลไทยต่อไปในอนาคต เช่นเดียวกับยุทธวิธีการเล่นซึ่งต้องปรับไปสู่ฟุตซอลสมัยใหม่ให้เร็วที่สุด ก่อนที่เราจะถูกหลายชาติในอาเซียนแซงขึ้นไป อินโดนีเซีย เวียดนาม และมาเลเซียได้เปลี่ยนผ่านฟุตซอลของชาติเข้าไปสู่ยุคใหม่กันแล้ว จะเห็นได้ว่าเกมตัวเล็กในย่านนี้ ปัจจุบันสูสีกันมาก อย่านึกว่าเราพัฒนาอยู่ชาติเดียว ชาติอื่นเขาก็พัฒนาต่อไปเกมชิงแชมป์อาเซียนไม่ใช่งานง่ายแล้ว ยิ่งเป็นการชิงเหรียญทองในกีฬาซีเกมที่เวียดนาม ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เป็นโจทย์ยากของทีมฟุตซอลไทยทั้งชายและหญิงอย่างแน่นอน เราโชคดีที่มีเกมชิงแชมป์อาเซียนมาให้วัดฝีมือกันก่อน เชื่อว่าเด็กของเราชุดนี้คงได้รับประสบการณ์ความแข็งแกร่งจากศึกนี้ไปไม่น้อย ที่สำคัญทุกคนคงได้ความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น อีกอักโคกับตำแหน่งแชมป์ที่คว้ามาของจนได้แม้จะลุ้นกันเหนื่อยหน่อยก็ตาม นอกจากนี้บิ๊กป้อมยังฝากถึงแฟนฟุตซอลชาวไทย ขอให้อดทนกับการเปลี่ยนแปลงผ่านครั้งใหญ่ของทีมโต๊ะเล็กไทยในคราวนี้ ตนอยู่กับฟุตซอลมานานกว่าสองทศวรรษแล้ว รู้ว่าควรจะทำอย่างไร ทีมโต๊ะเล็กของเราจึงจะพัฒนาก้าวเท้าไปข้างหน้าให้ทันโลกยุคใหม่ แต่แน่นอนทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมต้องใช้เวลา ขอเวลาให้โค้ชเซซ่าและน้องๆชุดนี้อีกสักหน่อย เมื่ออะไรต่อมิอะไรเข้าที่เข้าทาง เชื่อว่าทุกอย่างจะสมใจพวกเราทุกคน ส่วนข่าวต่อมานะครับ อาสตีข่าวใหญ่ มาเลเซียคู่แข่งไทย ทำไมไม่เอาโควต้าอายุเกินไปสี่เกม อาเซียนฟุตบอลรายงาน มาเลเซียคู่แข่งร่วมสายไทย ไม่เอาโควต้าอายุเกิน ยี่สิบสาม ปี รายงานระบุว่ามาเลเซียจะไม่ลงทะเบียนผู้เล่นเกินอายุสำหรับซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด แม้ว่าทีมจะได้รับอนุญาตให้ลงทะเบียนผู้เล่นอายุเกิน สาม คนได้ แต่เราจะไม่ใช้ตัวเลือกนั้น ฉันต้องการเตรียมผู้เล่นของฉันสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี แบด มาโลนี่ หัวหน้าโค้ชของ ยู ยี่สิบสาม มาเลเซียยืนยัน โค้ชชาวออสเตรเลียยังเสริมด้วยว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียชุด ยู ยี่สิบสาม ที่จัดไว้หลังซีเกมไม่ถึงเดือน ถ้าเราได้ตัวผู้เล่นหลักมาเราจะทำได้ดีในซีเกม อย่างไรก็ตามการทำเช่นนั้นได้ เราต้องการความร่วมมือจากทีม เอ็ม League มาลอนนี่กล่าว ทั้งนี้สำหรับมาเลเซียอยู่กลุ่ม บี ร่วมสายกับไทยแลนด์ กัมพูชา สิงคโปร์ และลาว รวมถึงจะได้พบกันในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพัน ยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานอีกด้วย ส่วนข่าวต่อมานะครับแฟนช้างศึกเฮนะครับแข้งท็อปชุดใหญ่รายแรกร่วมทีมชาติไทยล่าเหรียญทองซีเกม ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับชุดลุยศึกซีเกมของมาโน่ โพลกิ้งได้เฮได้รับการยืนยันเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุก wonderkid ของเมืองไทยตัดสินใจเข้าร่วมทีมชาติไทยชุดล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามหลังแข่งจบไทยลีกนัดสุดท้ายวันที่ เจ็ด พฤษภาคมจะเข้าสมทบทีมทันทีเพราะครั้งนี้จะเป็นซีเกมครั้งแรกในชีวิตของเจ้าตัว จึงอยากจะเข้าร่วมรายการนี้เพื่อช่วยทีมชาติไทย ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ วี เอ็น ที ข่าวใหญ่พบวิธีการที่ยกระดับเทียบทีมชาติไทย สื่อใหญ่ๆของเวียดนามนะครับรายงานพบวิธีที่จะยกระดับเทียบกับทีมชาติไทย ทีมชาติเวียดนามต้องพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยในศึก เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกระทั่งต้องไปชิงอันดับที่สามกับเวียดนามที่นำทัพโดยโค้ชชาวไทยอีกและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะทางสื่อเวียดนามระบุว่าการพัฒนาของวงการฟุตซอลในย่านอาเซียนไทยโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของเทคนิคควรจะต้องดูไทยเป็นแบบอย่างเทคนิคความแข็งแกร่งยังคงเหนือกว่าเวียดนามจริงๆเวียดนามควรที่จะพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันกับทีมชาติไทยด้วยการดูทีมชาติเมียนมาโมเดลที่พวกเขาเลือกใช้โค้ชชาวไทยมาเป็นหัวหน้าโค้ชกระทั่งสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมอย่างมากยกระดับวิธีการเล่นแท็กติกขึ้นได้อย่างดีสามารถต่อกรกับทีมชาติเวียดนามได้โค้ชไทยสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเมียนมา ให้มาอยู่ในรูปแบบเดียวกันกับทีมชาติไทยได้ โดยทีมชาติเมียนมาที่นำทัพโดยโค้ชชาวไทย อาจารย์บุญเลิศเจริญวงศ์เขานำทีมยิงประตูคู่แข่งได้มากถึง สิบเจ็ด ประตูทะลุถึงรอบรองชนะเลิศทางสื่อเวียดนามระบุว่าพวกเขาอาจจำเป็นต้องเลือกหัวหน้าโค้ชชาวไทยเพื่อเข้ามาพัฒนาทีมพวกเขาเชื่อว่าหากเลือกโค้ชชาวไทยเข้ามาปูทางทีมจะสามารถยกระดับขึ้นเทียบเท่าทีมชาติไทยได้แน่ แล้วเจอกันใหม่กับไทยฟุตบอลนิวส์ครับกับแอดมินจูเนียร์